Marketing คำที่อยู่มานานกว่า 400 ปี จากจุดเริ่มต้นในปี 1600 Marketing เป็นเพียงการแจกใบปลิวเท่านั้น จนต่อมาได้มีการพัฒนามาสู่ยุคทีวี และอยู่ยาวมาถึงยุคอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าคำว่า Marketing มีการพัฒนาอยู่เสมอ ไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ธุรกิจของคุณเองก็เช่นกัน โดยมีคำกล่าวจากบิดาด้านการตลาดในยุคปัจจุบันคุณฟิลิปคอตเลอร์ได้กล่าวไว้ว่า โลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เราจะอยู่ที่เดิมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิมมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว และธุรกิจของคุณกำลังเดินไปข้างหน้าอยู่หรือเปล่า วันนี้ Th-Computer ขอเสนอตัวช่วยที่จะทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้ไกลกว่าคนอื่น กับระบบ THC Smart Package ที่จะมายกระดับสินค้าของคุณ ยกระดับที่ 1 ยกระดับด้วยข้อมูล คุณสามารถจดบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า เช่น วันหมดอายุ วันที่ผลิต วัตถุดิบที่ใช้ โรงงานที่ผลิต หรือแม้แต่ล็อตที่ผลิตให้กับลูกค้าที่จะมาสแกน QR Code ในอนาคตได้ ยกระดับที่ 2 ยกระดับด้าน Marketing ระบบ THC Smart Package มาพร้อมกับหน้าลงทะเบียนและหน้าสะสมแต้มที่จะจูงใจลูกค้าคุณด้วยสินค้าพรีเมียมต่างๆ ที่เขาสามารถแลกได้ และยกระดับสุดท้ายยกระดับด้วยการวิเคราะห์ ระบบ THC Smart Package สามารถรวบรวมข้อมูลของผู้ใช้ เช่น เบอร์โทร เพศ อายุ เพื่อใช้ในการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะสามารถเอาไปต่อยอดทำ Marketing ให้ได้อย่างตรงจุด อย่ารอช้าที่จะก้าวเป็นผู้นำ สนใจติดต่อ โทร 090 918 5050 หรือมาเป็นเพื่อนกับเราใน Line @thcomputer นะครับ